สวัสดีครับ คนริมโขงครับ คนริมโขงสิพาเบิ่ง การปลูกทุเรียนครับ ทุเรียนต้นนี้ก็ปลูกได้ประมาณปีกว่าแล้วครับ เอามาปลูกเทื่อแรกอะ บ่ได้ขุดหลุมปลูกครับ เอาตุ่มทุเรียนวางไว้แล้วก็เอาดินถมอ้อมขึ้นครับ วางไว้โดดๆนะครับ ที่แรกก็มุงผ้าสแลนครับ แล้วก็เอาต้นกล้วย ที่แรกเอาต้นกล้วยมาลงทิศเดียวครับ ทิศทิศตะวันออก มันก็ขยายออกมาเป็นสี่ทิศเลยครับ สี่มุม กล้วยก็เป็น กล้วยหอมครับ กล้วยหอม ได้ยินเขาว่าใน YouTube คันคันเอากล้วยน้ำว้ามาลงมันสิเป็นโรคครับ ทุเรียนก็สิบ่ใหญ่สิเป็นโรครากเน่า หลังจากดูแลมาดูแลมาปีสองปีครับ ทุเรียนก็เริ่มแตกยอด แตกยอดใหม่ ก็ได้เอาปีแรกก็ได้เอาเฟืองเลยครับถมเหง้าทุเรียนไว้ ทุเรียนนี่ก็เป็นหนึ่งในเจ็ด ในสวนนี่ครับ ปลูกมาเจ็ดต้นเหลือสองครับ อีกต้นหนึ่งอยู่ข้างใน อีกต้นนี้อยู่ข้างนอกครับ ส่วนอีกต้นก็ ปลูกข้างๆกันก็เฮ็ดเป็นโพนไว้ดีๆครับ เสร็จงัวงัวมากินยอดก็เลยตายเลยครับ ทุเรียนโพน ตอนนี้ก็เลยแก้ปัญหา เอาไม้ไผ่มาเฮ็ดรั้วอ้อมครับ กันงัวมากิน ก็ ศึกษาเรียนรู้ไปครับ จักสิรอดบ่รอดปลูกทุเรียน ซื้อทุเรียนกินแพงครับ ปลูกเองดีกว่าครับ สำหรับคลิปนี้ครับขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ